ขอให้มีความสุขค่ะ อ่า พี่เขมณีมา พี่เขมณีพูดอะไรก็จงได้อย่างนั้นนะ อืม ใครพูดอะไรแล้วจะได้เจออันนั้นนะ <laughs> โอเค อ่ะ พี่จุ้ยมาพร้อมแล้ว ตลาดหุ้นไทยเป็นเช่นไร เกิดอะไรขึ้นตกไปเหลือหนึ่งจุด
ก็ โอ้โห
ลากกลับมา สิบเอ็ด จุด เห็นไหม
<laughs>
เห็นไหม อุ่นเครื่องก่อนขึ้นปีหกห้า อุ่นเครื่อง โอ้โหแซ่บเวอร์
ก็โอ้โห
อ่ะ สะบัดซ้ายสะบัดขวา
มาดีมาดี
ตบหน้า ตบหลัง อือหือ อ่ะ ทำบุญกันนะคะ ขอให้มีความสุข อ่ะ ใครทำบุญแล้ว คอมเมนต์มานะ พี่ม่อนอยากให้ทุกท่านคอมเมนต์ พลังคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพลังที่ผลักดัน ผลักดัน เชิญค่ะ พี่ม่อนเมาแตกเลย พันหกร้อยยี่สิบ จุด อึด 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 ขึ้นมา ขึ้น อ่ะ เก้าร้อยหกสิบห้า อ่า อ่า พี่สุรีทำบุญ สองพัน จงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ อ่า ใครยังไม่ได้ทำบุญ ทำบุญมา อ่า ซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้เด็กๆค่ะ มา พี่จุ้ยสะบัดขนาดนี้เอาอยู่ไหม เชิญค่ะ พี่จุ้ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะหลังจากเมื่อวานนี้นะฮะตลาดบ้านเราบวกขึ้นมานะฮะเบรกแรกนะฮะบวกขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี้นะแล้วก็วันนี้เนี่ยบวกต่อเนื่องนะฮะด้วยความผันผวนเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ rebound ผมใช้คำว่า rebound ไม่ได้ดิ <laughs> ต้องใช้คำว่ากลับตัวแรงๆเนี่ยนะฮะก็ถือว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ก็ถือว่าเหมาะสมก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เพราะ volatile เนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่ที่สูงนะครับ
ค่ะ
บวกกับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยสบคน่าจะมีการประชุมนะผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติมนะซึ่งนั่นก็น่าจะส่งผลเชิงบวกนะต่อตลาดหุ้นบ้านเราต่อนะแล้วก็ถ้าเราลองเอ่อได้ไปสแกนดูนะหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์กลุ่มแบงก์กลุ่ม
ค่ะ
เอ่อ transport นะฮะกลุ่ม Energy นะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะปรับตัวเอ่อลดลงมานะฮะผมว่าก็ก็มี upside อ่ะอยู่พอสมควรนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มแบงค์ได้ได้พักมารอบหนึ่งแล้วผมว่า
อืม
น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ดัชนีเซ็ตจะขึ้นมาก็ไม่แปลกนะฮะ
อืม
ก็ก็ต้องหวังไปนะรอบนี้หวัง <laughs>
ถ้าไม่หวังจะไปอยู่วงการหุ้นทำไม
ใช่ถูกต้องแล้วก็
อืม เออ
อ่ะ เอสห้าศูนย์
ค่ะ
แซด สองหนึ่งเนี่ยนะฮะเปิดช่วงบ่ายเนี่ยย่อๆย่อๆไปเหมือนกันนะย่อลงไปโดแถวๆเก้าห้าเจ็ดนะครับแล้วก็โอ้โหดึงกลับนะไปแถวๆบริเวณแนวรับพอดีนะเก้าห้าแปดใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับทีนี้เนี่ยอ่ะหวังต่อไปสำหรับคนที่เอ่อไปดักเปิด long ข้างล่างนะฮะย่อแล้วเปิด long เนี่ยนะฮะอ่าคุณก็ต้องได้ของมาแน่นอนนะครับเอ่อเป้าหมายทางด้านบนนะฮะก็มองที่เก้าร้อยหกสิบหกจุดนะสำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะส่วน time frame daily เนี่ยก็ยัง hold long hold long ต่อไปนะครับแล้วก็ ให้ดู stop loss เนี่ยที่ เอ่อ เก้าสี่สอง นะครับอ่ะถึงแม้ว่าจะดูแล้วลึกสุดใจซะเหลือเกินนะถ้าเทียบกับราคาตรงนี้เนี่ยโอ้โหยี่สิบจุดเลยนะนะฮะลึกสุดเหลือเกินแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะว่า
อืม
volatile นะช่วงนี้เนี่ยนะมันอยู่ที่ประมาณสักสิบจุดในในส่วนของ time frame daily นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็ลึกเป็นเรื่องปกตินะเดี๋ยวถ้าวันนี้เนี่ยนะฮะปิดบวกเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้มี trailing stop โอ้พรุ่งนี้เราไม่เจอกันวันวันสัปดาห์หน้าวันจันทร์ใช่ไหมฮะ
ไม่เจอก็ฝากพี่มาดอทได้
ครับผม
เดี๋ยวพี่ บอกจุ้ยฝากมา
ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวมี trailing stop ให้แน่นอนนะถ้ามาทรงนี้ครับผม
ค่ะค่ะ อืม stop loss จะยกไหม ยกไม่ยก ต้องดูอะไรฮะ
ก็เอ่อดูอะไรคือความจริงถ้า stop ถ้า stop loss มันไม่ยกอ่ะเราก็ใช้ trailing stop ไปเลย
อืม
อ่ะแบบนั้นก็ได้ครับผมเอาง่ายดีง่ายดีง่ายดี
แท่งแดง แท่งแดงใช่ไหม ห้ามหลุดโลแท่งแดง
ใช่โลแท่งแดงโอ้ผมว่าหลุดยากนะ
เท่าไหร่
เก้าสี่สอง
เฮ้ย trailing stop ขึ้นไปอีกแท่งหนึ่งใช่ไหมคะ
trailing stop เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าวันนี้ปิดเท่าไหร่
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาราคาปิดนั่นแหละลบออกด้วยน่าจะสิบเอ็ดจุดนะน่าจะสิบเอ็ดจุดครับผม
ค่ะ โอ้โหได้เลยอ่ะ นั่นก็คือ เอส ห้าสิบ Series สองหนึ่ง นะคะจุน
ครับผม
รอดู รอดู ถ้าวันนี้ปิดเป็นเขียวก็จะเป็นยก trailing stop ขึ้นมานะคะ
ใช่ใช่ครับผม
อืม ได้เลยค่ะ อ่ะ คุณอนุชาบอกสวัสดีร่วมทำบุญ สองพัน บาท ขอให้โชคลาภทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ขอให้พอร์ตคุณอนุชาเขียวนะ อ่า โอ้ยน่ารักมากเลย หลายท่านคอมเมนต์น่ารักมาก ร่วมแล้วแต่ขอดูรายการย้อนหลังได้ติดธุระค่ะ ได้ค่ะ
<laughs>
น่ารักมาก รายงานตัวด้วยนะคะ อ่า คอมเมนต์มา อยากให้ทุกท่านคอมเมนต์มา จะได้เห็นหน้าตาซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ คุณจุ้ยค่ะ
ครับอ่ะถัดมาไปดูในส่วนของทองคำกันบ้างนะทองคำ
ค่ะ
เอ่อระหว่างวันเนี่ยยังทรงๆนะฮะแต่ว่าอ่ะเราอยู่ฝั่งรองแล้วนะนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกๆที่เรากลับมาอยู่ฝั่งรอง
ค่ะ
stop loss ไม่ได้ไกลมากนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะสำหรับ time frame daily ส่วน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมีแนวรับที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก นะครับอ่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก แนวต้านเป้าหมาย หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนครับผม
คำฝั่งลอง stop ที่หนึ่งเท่าไหร่นะฮะ หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ด
ครับ
โอ้ยทำไมยก ยกขึ้นมาเหรอ
เพราะว่าเมื่อวานปิดบวกวันก่อนหน้าปิดลบ
ตอนนี้
stop loss จึงยกขึ้นมาครับผม
โอ้ โอเค
แห่งนี้ยกขึ้นมา
ทองคำฝั่งลองวันแรกเหมือนกันนะคะ stop ที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด อืม ค่ะ ต่อไปค่ะ ยู เอส ดี short นะฮะ
ต่อไป ยู เอส ดี เราอยู่ฝั่ง short นะฮะ วันนี้ก็วันแรกๆเหมือนกันนะครับ โอ้โห ก็ยังแข็งค่านะฮะ
อืม
วันนี้ต่อเนื่องแบบแรงแข็งแรงๆเป็นวันที่สองล่าสุด สามสิบสามบาทสี่สิบหก
ค่ะ
นะครับ
อืม
เอ่อ ก็หวังว่ารอบนี้จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะ หลังจากที่รอบก่อนหน้าที่อยู่ฝั่ง long กันมานี่ต้องบอกว่า โอ้โห
โอ้โหสองบาท
นะ สุดยอด สุดยอดนะฮะ
อืมอืม
stop loss ขา short ก่อนนะฮะ สามสิบสามบาทแปดสิบเจ็ด ครับผม
ค่ะ
ถัดมาไปดู single stock กันนะครับ โอ้โห
ทำไมทำไมคะคุณช่วย
สะใจไหมฮะ แอดวานซ์ มาแล้วครับ
โอ้โหแท่งบัลลัมบัลลัมบัลลัม
จะจะเบรกอีกแล้ว จะเบรกอีกแล้วนะฮะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่เบรกเบรกเบรก
ก็ high high รอบล่าสุดของเขาอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า
อือหือ
ตรงนี้นะฮะ ได้ลุ้นได้ลุ้น
ลุ้นไปเท่าไหร่
ถือต่อไป ถือต่อไป ลุ้นเท่าไหร่ล่ะฮะ โอ้โห พี่ม่อน
ตอนนี้มันสองร้อยสิบเท่าไหร่สองร้อยสิบหก
โอ้ สอง สองร้อยสิบแปด
ฮะ
สองร้อยสิบแปด
โอเคโอเคโอเคมองมองไม่เห็นโทษทีค่ะน้องอืม
ลุ้นเท่าไหร่อ๋อผมเนี่ย เอาพูดตรงเลยนะ ผมดูแบบ time frame weekly เลยนะ ไอความคาดหวังของผมเนี่ย
อืม
ซึ่ง
เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ่
เอ อ time frame weekly เอาใกล้ๆก่อนละกันนะ ใกล้ๆเนี่ย สองสองสาม
อืม
ครับ
สองสามสามโอ้
สอง สองสองสามครับ สองสองสาม
ตกใจหมดเลย
เอาใกล้ๆก่อน ใกล้ๆก่อน
ธรรมดาธรรมดาชิวๆไฮเดิมเท่าไหร่พี่ดูยอดเดิมทำไมดูยอดล่าสุดทำไม
โอ้โห
<laughs>
ต้องไปทีละ step พี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันไปไม่
ค่ะค่ะ week week
ถึงแล้วเราเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ถึงจังหวะหนีแล้วเราไม่ไม่ยอมหนี
เอ่อ week หน้า week หน้าสองสามสามนะ week หน้าถ้าดู time frame week ใช่ไหมฮะอืม
ถ้าดู time frame week เอ่อ ความผันผวนเนี่ย มันอยู่ที่ เจ็ด บาท สมมุติสมมุติละกัน
อืม
สมมุติว่าพรุ่งนี้ปิดที่ สองร้อยสิบแปด ผมสมมุตินะ
ค่ะค่ะ
สองหนึ่งแปด บวก เจ็ด บาทได้เท่าไหร่เนี่ย สองสองห้า อุ้ยก็ได้ลุ้นอยู่
อ๋อ
ได้ลุ้นอยู่
อ๋อ
สองสองสาม ครับผม
โอเคอ่ะไม่มีอ่ะตกรถ
ตกอีกแล้ว
อ๋อตกสิตก
ตกตลอดเลย ทำไงยัง <laughs> ไงตกลง
ถามแทนนักลงทุน
ไปอีกตัวนึงดีกว่า เอาไหม เอาตัวอื่นไหม
เชิญ
จะได้ไม่ตก
ตกรถอ่าตัวไหนคะเชิญค่ะ
นี่เลย พี เอส แอล เพิ่งเริ่ม
โอ้ยพูดเรืออีกแล้วอ่ะสะใจ
ซื้อ ซื้อวันนี้ไม่ตกรถแน่นอน นะฮะ อ่ะ ซื้อครับผม พรุ่งนี้ห้ามบอกว่าตกรถเชียวนะครับผม
อืม
เพราะผมมาบอกตั้งแต่ช่วงเนี่ยเพิ่งเริ่มเบรกแรกเองนะฮะ
ค่ะ
สำหรับ พี เอส แอล อัพไซด์มีพอสมควรเลยแหละ ล่าสุด สิบเจ็ดบาทหกสิบ นะฮะ Stop Loss ลึกนิดนึง สิบห้าบาทห้าสิบ ครับผม
อืมค่ะได้ค่ะสองตัวพอจะได้อัปเดตกัน
เอาเน้นเน้นเน้นสองตัวนี่เลย
เน้นเน้นเนื้อเนื้อถ้าไม่ได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ตกถ้าไม่ตกก็
<laughs>
ได้อ่ะได้มาสองคำแล้วนะเออ
แต่ แต่เดี๋ยวระระหว่าง
พูดไปพูดมาได้สองคำ
ระหว่างทางอาจจะอาจจะอาจจะมีเพิ่มเติมก็ได้ครับผม
อ่าได้ได้ค่ะทุนอ่ะมามีเรื่องทุนบอกว่ากำนันเอ่อ เอส ห้าสิบ Z Time Frame สามสิบนาทีจะเกิด อาร์ เอส ไอ Diver ไหมพรุ่งนี้เอาไงโอ้โหสามสิบนาที Diver ไหม
สามสิบนาทีก็เราเราไม่สนใจครับผมเกิดก็เกิดไม่มีปัญหา
อ่าเพราะกำนันใช้ time frame อะไรหนึ่งชั่วโมงกับ time frame day อ่า time frame day
เดลี่ ใช่ หลักๆเอาเดลี่
ค่ะอ่าเอาแท่งใหญ่ไว้ก่อนนะฮะกำนันไม่ได้ดู time frame สามสิบนาทีเนาะอ่าได้ค่ะต่อไปของกำนันหมดหรือยังฮะ
หมดแล้วครับ
โอเคอ่ะทีนี้เปิดโอกาสให้นักทุนฝากคำถามมาเลยเอ่อร่วมทำบุญ สองพัน ขอให้ตลาดหุ้นแข็งแรงขอบคุณมากเลยโอ้ยน่ารักมากเลยนะนักทุนเมืองไทยสงบร่มเย็นสงบสุขค่ะโอ้ยน่ารักน่ารักอ่าใครที่ร่วมทำบุญแล้วคอมเมนต์มาอยากได้คอมเมนต์เป็นพลังเกราะกำบังให้กับนักทุนนั่นเองนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ออกมาที่เป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะนักทุนค่ะอ่ะพี่วันเห็นแล้วมีแต่ละท่านที่ฝากคอมเมนต์มานั่นเองนะคะที ที บี โฮต่อได้ไหมคะอ่าคุณบิ๊กให้ ที ที บี
โอ้ก็ต้องโฮครับมาทรงนี้นะฮะโฮต่อไปแล้วก็จุด
อืม
stop ให้ดูที่หนึ่งบาทสิบเก้าสตางค์นะครับส่วน trailing stop นะเดี๋ยวให้เอาราคาปิดวันนี้นะฮะแล้วก็ลบออกด้วยยี่เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดสองเก้า ผมจะสามตังค์เหรอใช่ไหมสามตังค์
ใช่ค่ะ
สามตังค์ลบออกสามตังค์
ค่ะ
ครับผม
อืมอ่าได้ค่ะต่อไปอ่าอะไรนะ เอช แอล เมื่อเช้า เอช แอล
เอชแอล
มี diver bearish อะไรยัง
เมื่อ เช้า ที่เราดูกันสามสิบนาทีอ่า
เออ ไล่ไปบาทหนึ่งเลย
ต้องระมัดระวังแล้วนะครับอ่าสำหรับใครเทรดเล่นสั้น
อืม
เอช แอล เอ่อจุดนี้ของคุณคือสิบแปดบาทถ้วนนะครับอ่าก็เอ่อยกมาจากเมื่อเช้าที่เราคุยกันคือ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ นะนะตอนนี้ยกมาอยู่ที่สิบแปดบาทนะถ้าหลุดสิบแปดบาทก็หนีก่อนครับ
อืม ตอนนี้จะหลุดแล้ว
ครับผม
หลุดวันนี้หรือหลุดพรุ่งนี้คะหลุด time frame ไหนอ๋อ
โอ้โห
time frame สามสิบนาที
สามสิบนาทีใช่
ก็หลุดตอนนี้แหละถูกไหม
ก็ใช่ครับผม
ก็หนีไปก่อนนะ
ก็มันยังไม่หมดแท่งเลยพี่มันขอลุ้นหน่อยได้ไหม หรือยังไงหรือยังไง
เอาแท่ง
เอางี้เอางี้เอาเอาเอาคืออ่ะออกออกบางส่วนกันแหละแล้วก็รอปิดแท่ง
ตลก
แต่ผมเข้าใจนะ ถ้าสมมุติว่าปิดแท่งแล้วอาจจะแบบโอ้โหหลุดซะแบบต่ำไปเลย
อืม อันนี้สามสิบนาทีดู time frame สั้นให้พี่หน่อยสิ ต่อรอง
time frame เท่าไหร่นะฮะ
สั้นกว่านี้อีกไหม
สั้นกว่านี้เหรอฮะ แสดงว่าพวก
หุ้นจองไงหุ้นนอนนะ
แสดงว่าพวกเรานะฮะ
ไอ พีโอ
ว่างกันนะครับ เอ่อสั้นๆนี่โอ้โหไม่สวยแล้วหลุด สิบแปดบาทสี่สิบ
อืม
ครับอ่ะถ้าดู time frame ยี่สิบนาทีเนี่ย ขายครับ
อืม
หลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้วครับ
ขายนะคะ อ่า หลุดแล้วนะคะนักทุนอ่ะ เดี๋ยวพี่เขียนไว้ก่อน อืม อ่ะ อันนี้ยังไม่หลุด time frame สามสิบนาทีนี่พี่จุ้ยหลุดหลุดอ๋อ time frame สิบห้านาทีโทษทีนะฮะ
อ่ะยี่สิบฮะคือถ้าสมมุติว่าเราดู time frame สั้นอ่ะอันนี้ผมผมให้ดูยี่สิบนาที
อ๋อค่ะ
คือสั้นกว่าสามสิบเนี่ยคือดูยี่สิบนะฮะแล้วก็มันมีแท่งจะสังเกต low low คือตรงนี้สิบแปดบาทสี่สิบ
อื
ซึ่งแท่งเนี้ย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 มันหลุดสิบแปดบาทสี่สิบมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอชุดที่เราเห็นเนี่ยเขียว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 แท่งฟ้าฟ้าที่มันบวกบวกเนี่ยนี่คือนี่คือชุด
ม
rebound นะฮะ ชุด rebound สังเกตนะฮะ rebound แท่งมันจะเล็กๆแล้วก็ volume มันจะ
อืม
บางๆนี่คือข้อสังเกตครับผม
ค่ะ โอ้เยี่ยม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  เออ เอช แอล จะหมดรอบไหมเนี่ย อืม
ก็ถ้าถ้าดูยี่สิบนาทีเนี่ย เป็นมุมผมผมจะขายแล้ว
โอ้เยี่ยมเลยนักทุนอ่ะคุณจุ้ยตามหุ้นตัวนี้กับพวกเรามาตั้งแต่ช่วงเช้านั่นเองนะคะ สำหรับ หุ้นร้านยานะคะร้านยาปิดร้านยัง <laughs> ร้านยาโอ้มีคนแพ็คสบู่มาขายรายการพี่อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะแป๊บหนึ่ง แต่เร็วอ่ะ ต่อไป <laughs> เอช แอล ขายก่อนดีไหมพอดีเลยถามแทนใจนักทุนนะฮะ แท่งสิบห้านาที ไอ้ยี่สิบนาทีเธอ
แท่งยี่สิบฮะยี่สิบ
อ่า ต่อไป เอ็น อาร์ เอฟ แนวต้านเท่าไหร่คะ
เอ็น อาร์ เอฟ
เอ็น อาร์ เอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันยี่สิบนาทีคุณจุ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงกราฟโอ้โห
แฮงแฮงเลย โอเค
อ่า เอ็น อาร์ เอฟ มาแล้วจ้า เอ็น อาร์เอฟ
อืม
นะจ้า อ่ะคำถามถามว่าอะไรนะครับ
เอ็น อาร์ เอฟ แนวต้านเท่าไหร่คะ
โอ้โห ใจเย็นฮะ ถามแนวต้านซะแล้วนะครับ เอาอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ก่อน คือถ้าสมมุติว่าวันวันนี้เนี่ยปิดเนี่ยเจ็ดบาทแปดสิบเนี่ยนะฮะ มองเป็นชุดกลับตัวได้เลยนะ
อืม
นะฮะ แล้วก็วอลลุ่มวันนี้มันมันเพิ่มสูงขึ้นพอสมควรด้วยประเด็นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าถามหาแนวต้าน อืม ผมก็แปดบาทสิบแนวต้านเล็กๆและแนวแนวต้านเล็กๆนะฮะ
อืม
แล้วก็พอไปถึงแล้วก็อย่าอย่าเพิ่งรีบขายแล้วกันนะฮะ ถือถือไปก่อนได้ครับผม
อืมอ่ะถือไปก่อนนะคะ
ครับ
โอเคขอ คิว อาร์ code หน่อยหน้าจอหายอ๋ออ่ะพี่จุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้พี่นะ Trailing Stop
ได้ได้ได้ฮะ
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
โอเค จบแล้วเหรอครับ
พี่ว่าจบแล้วเหอะพอละ
<laughs>
อาจารย์นิพนธ์แกรออยู่คิวแกต่อเออเออเออ
อ๋อโอเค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 ครับผมครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะสำหรับนักลงทุนที่อ่าตามพี่จุ้ยเดี๋ยวก็ตามอ่าวันนี้วันพุธตามวันศุกร์อ่าวันศุกร์เช้ากับวันศุกร์เย็นนะตามแกได้เช้าเย็นนั่นเองส่วนนักลงทุนขอ คิว อาร์ code ครับหน้าจอหายไปขอ คิว อาร์ code หน่อยนะฮะอ่าอ่า คิว อาร์ code แทนหน้าพี่ว่าหน่อยอืมสำหรับนักลงทุนที่ร่วมกิจกรรมกันนะฮะอ่าตลาดหุ้นคอมเมนต์มาคอมเมนต์มานะฮะตลาดหุ้นจงมาจงมาให้ตกใจจงมาแต่ว่าสะบัดแรงลงทุนนะขึ้นไปสิบเอ็ดแล้วก็ลงมาหนึ่งจุดอ่าสำหรับนักลงทุนที่สนใจบริจาคเงินเข้าร่วมซื้อ